ครูหมิงพยากรณ์ on รวยค่ะ วันนี้นะหมิงมาอยู่ที่บูธแคมป์สตาร์หน้ากล้องสองของครูจอยค่ะ ครั้งแรกเสียดายมากที่ไม่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ต่อให้มีอุปสรรคใด ๆ ก็ตามต้องมาให้ได้แล้ววันนี้ค่ะ ต้องมาแล้วมาได้สมอย่างที่รอคอยจริง ๆ ค่ะ ครั้งนี้นะคะเราไม่ได้มาแค่มาทำอีเวนต์มาถ่ายคลิปมาทำเวิร์กช็อปต่างๆนะ แต่เรามาเรียนค่ะ มาเรียนอย่างจริงจังและเมื่อเราเรียนเสร็จแล้ว เราค่อยไปทำเวิร์กช็อปต่างๆ คุณรู้ไหมว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้อะคุณต้องมีอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือทฤษฎีอย่างที่สองก็คือปฏิบัติค่ะ ที่นี่ค่ะครูจอยมีทฤษฎีและปฏิบัติให้เราได้เรียนและได้ทำกันจริง ๆ จังๆเลย ดีใจมากนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสตาร์หน้ากล้องสองและที่สำคัญก็คือครูจอยเลี้ยงอาหารกลางวันอย่างดี เลี้ยงอาหารเย็นอย่างดี แล้วก็มีอาหารว่างด้วย ทุกคนน่ารักเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนน่ารัก แล้วก็มีครูอานนท์แล้วก็ครูออนมาเป็น guest speaker ด้วย ดีใจมากๆค่ะ คุ้มสุดๆเลย ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะหมิงไม่ได้ตัดสินใจมาที่นี่ตรงนี้หมิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมิงจะมีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมดีๆ แบบอย่างนี้อีกเมื่อไหร่นะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้ถ้าครูจอยเปิดสตาร์สามคุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ ขอบคุณค่ะ